พี่ชายอยู่แถวไหนครับเนี่ย
ผมอยู่พระประแดงครับ
อันนี้พี่ชายอยากขายเท่าไหร่
แสน
300,000ราคาในใจสุทธิเนี่ยเท่าไหร่ เอาสุดๆเลยของพี่อะ อะไร
จริงๆอยากได้สักหลักแสนเลยครับ
แบบว่า200,000บวกลบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่ชายได้มายังไงอ่ะ
ก็ของที่บ้าน
อ๋อเป็นของที่บ้านพี่เหรอ ดั้งเดิมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
พี่ชายแล้วไม่มีอย่างอื่นเหรอ
ไม่มีครับมีอันนี้อยู่ที่หิ้งอันเดียว
ตั้งแงวอยู่ที่หิ้งเหรอ
อยู่ในซองอะ อยู่ในหิ้งพระซองเดียว
แล้วพี่ก็เปิดดูคลิปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ครับดูพวกเฟซพวกยูทูบอะ
เหรอ
พวกเสือ
แล้วพี่ดูเนี่ยถามใจอย่างนี้เอามาอย่างเงี้ยแบบมีความรู้สึกแบบ กังวลไหมไว้ใจไหม
อ๋อ
กังวลไหมที่แบบเอ๊ะแท้แล้วจะซื้อไหมอะไรเงี้ย
อืมก็มีบ้าง
มีบ้างใช่ไหม
ใช่
อ๋อตั้งอยู่ในบ้านเลย
ใช่
แต่พี่เคยเอากล้องส่องไหม ไม่เคยใช่ไหมแต่รู้ใช่ไหมว่าจากในรูปอะมันสึกเยอะมันลื่นไปหมดแล้วอะไรเงี้ย พี่ชาย เอา 201,000แล้วกันนะ
230,000แล้วกันเนี่ย ให้เอาเงินก้อนนี้ไปซื้อเก็บอะ
พี่ทำอะไรอยู่
ว่าเพิ่งไม่ได้เรียนแล้วครับก็ออกมา
เหรอ ก็จะไปลุยแล้วนะ
ใช่
ก็เหมือนกับเป็นเงินทุนที่ได้จากเสือนะ ถ้าไม่ได้ดูคลิปคนอื่นขอจะให้ไปไหมแบบ10,000 20,000อะไรเงี้ยให้ไหม เราก็ห่วงเหมือนกันใช่ไหม เราก็พอมีความรู้ว่ามัน เคยปล่อยพระไหม เหรอในชิ้นแรกในชีวิตเลยเหรอ โอ้ อ้าว ขอให้ เงินเสือก้อนนี้เป็นเงินที่สร้างประโยชน์ให้กับพี่นะ โอเค พี่เอาเงินสดไหมโอนไหม เงินสดไหม มา ตอบไปตอนสัก หลายทุ่มเหมือนกันนะ พี่ก็นอนดึกเหมือนกันเลยนะ
เล่นกีฬา
เหรอ
ใช่ เตะบอล
อ๋ออยู่แถวพระประแดง อันนี้มีอะไรเชือกเหรอโอ้ ดีผมขอเชือกไปด้วยนะ อันนี้เชือกที่อยู่เขาเหรอ
ไม่รู้มันอยู่ในซองเลยครับ
พี่ลองไปรื้อดูเนาะเผื่อเจออย่างอื่นนะ เหลือเชื่อมากเลยอ่ะ สุดยอดเลยมาพี่ชาย230,000ขอบพระคุณ นะเจอกัน ได้ครับ